หมดสภาพ <laughs> เมื่อกี้ ขึ้นพาน้องขึ้นไปดาดฟ้า แล้วก็พาเขาไปดูชมวิวค่ะ พอดีเขาวิ่งจับไม่ทัน หายไปประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ กลับมาสภาพอย่างที่เห็นเลยค่ะ ถุงทองครับ ถุงทอง หมดสภาพเลยลูก หมดสภาพเลยลูกดูดิ โอ้ หมดสภาพ ไง หนีเที่ยวไง <laughs> โอ้ยตายลูกเอ้ย ถุงทอง ถุงทองครับลูก คือหลังคาบนดาดฟ้ามันจะเป็นแบบ ติดติดกันนะคะ เขาก็จะเดินเที่ยว ชมนู่นชมนี่ไปเรื่อยค่ะ ตอนประมาณหกโมงครึ่งนะคะ นี่ค่ะ พอกลับลงมาสภาพก็จะประมาณนี้ค่ะ ถุงทองครับ ถุงทองลูก <laughs> โอเค โอเค ไม่ไม่กลัวแล้วลูก ไม่กลัวแล้วครับ นานี่นะ <laughs> ตกใจ ตกใจ โอเค โอเค ขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ